สวัสดีครับ ในการเชื่อมต่อระบบเน็ตเวิร์กถ้าเราไปเชื่อมต่อระบบเน็ตเวิร์กที่เป็นสาธารณะ เราต้องเลือกรูปแบบการเชื่อมต่อแบบ Public เพื่อป้องกันการขโมยข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของเราสำหรับผู้ที่ใช้ Windows 11 เราสามารถปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่อระบบเน็ตเวิร์กจาก Public Network เป็น Private Network หรือจาก Private Network เป็น Public Network ได้ง่ายๆ ดังนี้นะครับ ให้คลิกที่ Start Menu เลือก Setting หลังจากนั้นคลิกที่ Network and Internet เลือก Wi-Fi ถ้าเราเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi เสร็จแล้วคลิกที่ชื่อ Wi-Fi ที่เรากำลังเชื่อมต่อ หลังจากนั้นปรับเปลี่ยนจาก Private Network เป็น Public Network หรือปรับเปลี่ยนจาก Public Network เป็น Private Network หลังจากนั้นคลิกกากบาทปิดไป ทีนี้ถ้าเราเชื่อมต่อผ่านสายแลนก็ใช้วิธีเดียวกัน เพียงแต่ว่าให้เราเลือกที่หัวข้อ Ethernet ตรงนี้ให้เราคลิกที่ Ethernet หลังจากนั้นก็ปรับเปลี่ยนจาก Private Network เป็น Public Network หรือจาก Public Network เป็น Private Network ได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม สวัสดีครับ